สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภัทรภา โคมละ อยู่ชั้นม .หกทับห้า เลขที่ ยี่สิบสาม วันนี้จะมาแก้เรื่องสัมผัสเส้นโค้งค่ะ จากโจทย์เส้นโค้ง y เท่ากับ สาม x กำลังสองลบห้าส่วน x กำลังสามจงหา หนึ่งจุดหนึ่ง ความชันของเส้นโค้งที่ผ่านจุด สอง กับ สอง วิธีทำนะคะ dy by dx เท่ากับ สาม x กำลังสองลบห้าส่วน x กำลังสามเท่ากับ x กำลังสามดิฟ สาม x กำลังสองลบห้าลบ สาม x กำลังสองลบห้าดิฟ x กำลังสามส่วนด้วย x กำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้ x กำลังสามคูณหก x ลบ สาม x กำลังสองลบห้าคูณ สาม x กำลังสองส่วนด้วย x กำลังสามทั้งหมดยกกำลังสอง แทนค่า x นะคะ ก็จะได้สองกำลังสามคูณหกคูณสองลบสามคูณสองยกกำลังสองลบห้าคูณด้วยสามคูณสองยกกำลังสองส่วนด้วยสองกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ เก้าสิบหกลบแปดสิบสี่ส่วนหกสิบสี่ลบกันแล้วก็จะได้ สิบสองส่วนหกสิบสี่แล้วก็มันตัดกันได้ก็เหลือ เท่ากับสามส่วนสิบหกค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ หาสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่ผ่านจุด สอง กับ สอง วิธีทำ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง y ลบสองเท่ากับสามส่วนสิบหกคูณด้วย x ลบสองจะได้ สิบหก y ลบสามสิบสองเท่ากับ สาม x ลบหกจะได้เป็น สิบหก y เท่ากับ สาม x บวกยี่สิบหกจะเหลือ y เท่ากับ สาม x บวกยี่สิบหกส่วนสิบหกจะได้เป็นศูนย์เท่ากับ สาม x ลบสิบหก y บวกยี่สิบหกค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ หาสมการของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นโค้งที่ผ่านจุด สอง กับ สอง ค่ะ วิธีทำหา m สอง m หนึ่ง m สอง เท่ากับลบหนึ่งจะได้สามส่วนสิบหกคูณ m สอง เท่ากับลบหนึ่งจะได้สามคูณ m สอง เท่ากับลบสิบหก m สอง เท่ากับลบสิบหกส่วนสามจะได้เป็น y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m สองคูณ x ลบ x หนึ่งจะได้เป็น y ลบสองเท่ากับลบสิบหกส่วนสามคูณด้วย x ลบสองจะได้เป็น สาม y ลบหกเท่ากับ สิบหก x บวกสามสิบสองก็จะได้ สาม y เท่ากับ สิบหก x บวกสามสิบแปดถ้าเหลือ y เท่ากับ สิบหก x บวกสามสิบแปดส่วนสามจะได้เป็นศูนย์เท่ากับ สี่ x ลบ สาม y ลบสองค่ะ ข้อสองนะคะ หาเส้นตรงซึ่งตั้งฉาก x บวก สี่ y ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ จะสัมผัสเส้น y เท่ากับ x กำลังสองบวก หก x บวก สิบ ที่จุดใด วิธีทำ f diff x หนึ่ง เท่ากับ x กำลังสองบวก หก x บวก สิบ m หนึ่ง เท่ากับ สอง x บวก หก f diff x สอง เท่ากับ x บวก สี่ y ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ x ลบ ห้า เท่ากับลบ สี่ y จะได้ y เท่ากับ x ลบ ห้า ส่วนลบ สี่ จะได้ y เท่ากับ หนึ่ง ลบ ศูนย์ ส่วนลบ สี่ m สอง เท่ากับ ลบ หนึ่ง ส่วน สี่ m หนึ่ง m สอง เท่ากับลบ หนึ่ง ก็จะได้ สอง x บวก หก คูณด้วยลบ หนึ่ง ส่วน สี่ เท่ากับลบ หนึ่ง จะได้เป็นลบ สอง x ลบ หก เท่ากับลบ สี่ ลบ สอง x เท่ากับ สอง จะได้ x เท่ากับ สอง ส่วนลบ สอง จะได้เป็น x เท่ากับลบ หนึ่ง ค่ะ y เท่ากับ x กำลังสองบวก หก x บวก สิบ เท่ากับลบ หนึ่ง ยกกำลังสองบวก หก คูณลบ หนึ่ง บวก สิบ จะได้เป็นเท่ากับ หนึ่ง ลบ หก บวก สิบ ก็จะได้ลบ ห้า บวก สิบ ก็เหลือ y เท่ากับ ห้า จะได้เป็น x เท่ากับลบ หนึ่ง แล้วก็ y เท่า